มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่ 5 พายุฤดูร้อนถล่ม 53 จังหวัด โดนเต็มๆ 30 เมษายนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ค่ะ กรมอุตุประกาศฉบับที่ 5 เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 29 เมษายน 2566 กรมอุตุประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 5 มีผลกระทบ ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่ง รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ส่วนเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกัน แล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ประเทศลาวตอนบน แล้วก็ทะเลจีนใต้แล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในคืนวันที่ 29 เมษายน 2566 ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนซึ่งจะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีผลกระทบนะคะในวันที่ 30 เมษายน 2566 ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำพู กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และพิษณุโลก ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ส่วนบริเวณอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กนะคะ ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ